สวัสดีครับชาราศีพกษพยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูวดวงบายบูพยาวันนี้จะดูวดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพกษพหรือชาวราศีพกษพสามารถดูคําพยากรณ์นในคิปนี้ได้เพื่อน,นําไปปรับใช้กับชีวิตปัจจุวันของตัวคุณเองจะดูวดวงให้กับชาวึกษลพลักษณะึกษภนะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนมก,กราคม2565นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยและการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ กดอ,อื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องบูพยาด้วยนะครับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ User บูพยาเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ขลางล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูในลักษณะของเครื่องเดือนแรกสำหรับชาวพฤกษ์ศพกันบ้างว่าจะมีอิทธิพลของดวงดาวในการย้ายราศีนะครับมีดวงดาวของการย้ายราศีอะไรบ้างนะครับจะมีดาวพุธและดาวอาทิตย ดาวคานมีการโครจรยกยายราศีในช่วงของครึ่งแรกนะครับโดยจะมีดาวพุธนั้นโครจรพักองศาดาวพุธนะครับจะอยู่ในราศีมังกรเนี่ยแล้วจะถอยหลังถอพักองศาายถึงการถอยหลังน,นะครับเข้าสู่ราศีธนูมาหยุดนิ่งอยุดที่ราศีธนูพักข้ามราศีนะครับทาให้มีโอกาสในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเดี๋ยวเรามาดูชาร์ตกันเลยว่าแผนผังการย้ายดวงดาวตรงนี้จะมีผลอย่างไรกับชาวพ่งสบกันบ้าง อิทธิพลของชาวพฤกษบและคนาพฤกษบจะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้จะมีดาวประจาตัวคือดาวสุกเลข6นะครับดาวสุกเลข6เนี่ยได้โครจรอ,อยู่ที่ราศีมังกรเป็นตําแหน่งเทวีโชคและอยู่ในตําแหน่งสุภะนั่นหมายความว่าชาวพฤกษบและคนาดพฤกษบนั้นมีตําแหน่งเทวีโชครองรับอยู่หมายความว่าคุณไปไหนนะครับคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนที่ดีแต่อยู่ในเรือนสุภาคือความสําเร็จนะ คุณจะสแสวงหาความสำเร็จเป็นที่ตั้งและคุณอาจจะมีความอึดอัดใจกับคนในครอบครัวนิดหนึ่งเนื่องจากอิทธิพลของดาวศุกร์นั้นกลุ่มกับดาวเสาร์เป็นกเกษตรบดีหมายความว่าคุณจะมีความอึดอัดใจมีลักษณะของอะไรที่ค่อนข้างแบบมีความปนทุกข์ใจนิดหนึ่งนะครับกับสถานะ ในล,ลักษณะของความเป็นอยู่ภายในบ้านดังนั้นอย่างวิธีแก้ของชาวพุทธศพลพักษณะพกทธศพคืออย่าอยู่ติดบ้านพยายามเดินทางให้บ่อยนิดหนึ่งนะเออเพราะว่าถ้าเกิดคุณอยู่บ้านเนี่ยคุณจะมีความอึดอัดใจมีความคิดต่างๆที่สวนทางกับคนในบ้านจะมีความอึมครึมกับในสภาวะของครอบครัวนิดหนึ่งแต่โดยภาพรวมก็ไม่ได้เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสหรอกแต่มันเป็นอะไรที่ต้องอึดอัดใจสักนิดหนึ่งนะครับ mm. ก็อาจจะเป็นทั้ง ครึ่งเดือนของเดือนมกราเลยเนาะเดี๋ยวดาวสุ์อาจจะย้ายในช่วงประมาณครึ่งหลังเยี๋เขาเรามาอัปเดตกันแต่ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยอยู่ในเรือนสุขภะทั้งเดือนเลยคุณมีโอกาสจะเริ่เติบโตมีโอกาสพัฒนามีความสําเร็จนะครับมีชื่อเสียงมีเกียรติยศแต่ก็แรกมากับความอึดอัดใจสักนิดหนึ่งนะครับเพราะดาว เสานั้นเป็นเกษตรบดีร่วมกับดาวศุกร์ดาวศุกร์กับเสาเนี่ยมันเป็นเส้นศัตรูกันนะครับกับในเรื่องของไม้เซตความคิดต่างๆคิดส่วนกันกันเพราะว่าศุกร์คือดาวแห่งความสุขนิยมส่วนเสาเนี่ยเป็นดาวแห่งความทุกศุกร์กับเสาจึงมาร่วมกันเนี่ยมันแปลว่าสุขก,ก็สุขไม่จริงนะครับทุกก็ทุกไม่จริงมันก็ไม่แบบทุก ทุกเปนสุขแต่มันก็คือวงเล็บก็คือความอึดอัดใจนั่นแหละนะครับประมาณนั้นบางทีเราจะได้ชื่อเสียงได้ตําแหน่งได้การงานที่ดีเติบโตมั่นคงแต่เราจะค่อนข้างอึดอัดใจในฐานะของเออ การที่เราได้ตำแหน่งมันก็จะอึดอัดใจนะครับทำบางสิ่งบางอย่างเรารู้สึกเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองรู้สึกเหมือนแบบจะต้องมีคนมากดดันกับเราบ้างอะไรประมาณเนี้ยนะครับหรือเราเติบโตไปในสิ่งที่ดีแล้วเราดีใจมากกับการที่เราได้รับการสับสนและเติบโตแต่เขาก็อาจจะมีเกณฑ์แบบบังคับเรานิดนึงเช่นบางทีเราเติบโตแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบในงานที่ต้องเยอะขึ้นใช่ไหมครับ แบกภาระเยอะขึ้นในเรื่องของการงานอย่างเงี้ยหรือมีความขัดแย้งในเรื่องของเจ้านายนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยเจ้านายอาจจะก,กดดันเราคือเขาอาจจะแบบให้โอกาสเราแต่เขาก็กดดันเราด้วยนะครับหรืออาจจะแบบเออทำยอดไงเราต้องทํายอดให้เขาอะไรประมาณเนี้ยคือเราเติบโตขึ้นแต่เราก็จะถูกบังคับให้ทํายอดอย่างนั้นอย่างเงี้ยเพิ่มเติมมากขึ้นคือมันก็แลกมาพร้อมกับ ความอึดอัดใจสักนิดหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงคุณก็มีโอกาสในทิศทางที่ดีคือทุกอยากจะบอกว่าทุกอย่างมันต้องแลกเราจะเอาแต่ได้อย่างเดียวไม่ได้นะครับเราก็ต้องมีความอึดอัดบ้างมันเป็นเรื่องปกติอย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียสการพยากรเนี่ยคือรู้ไว้เพื่อให้แก้แล้วก็ทําใจอย่าไปคิดมากตรงนี้นะครับเพราะว่ายัางไงคุณก็มีโอกาสที่จะมีการสนับสนุนการแบบ มีแนวน้มทิศทางที่ดีต่างๆนะครับน้อทีนี้เรามาดูในเรื่องของการที่ดาวมาดูดาวราหูกันก่อนดาวราหูนะครับกลุ่มกับดาวเกตอยู่ในเรือนลัคนาของคุณเนี่ยดาวราหูสถิตเป็นนิดแต่ยกเว้นความเป็นนิดนะครับและได้รับการสนับสนุนที่ดีเพราะดาวราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งการกระทาโคจรมาอยู่ร่วมกลุ่มกับดาวเกตเล็งไปที่ดาวอังคารที่อยู่ในภพเรือนปัตตานิ นั่นหมายความว่าชาวพฤกษลักษณะพฤกษบอาจจะมีความร้อนอ,อกร้อนใจนะครับมีปัญหามีอะไรบ้างเกี่ยวกับเ,ออเพศตรงข้ามแต่ไม่ต้องไปซีเรสจริงจังเกินไปนะครับเพราะว่าคุณอาจจะใช้อารมณ์กับคนตรงข้ามมากจนเกินไปคุณจะค่อนข้างแบบเวียงเวียงนิดนึงกับเพศตรงข้าม หรือเพศตรงข้ามอาจจะเวียงเวียงวินวินกับเราก็ได้นะครับแล้วเราก็จะมีความอึดอัดใจเพราะว่าดาวประจําตัวก็ไปอยู่ในเรือนสุภาแล้วมีดาวสอกลุ่มแบบเนี้ยมันจะทําให้เราค่อนข้างอึดอัดใจกระอักกระอ่วนกับความรู้สึกสิ่งต่างๆทําอะไรไม่ค่อยได้ดังใจแต่มันเกิดผลลัพธ์ที่ดีนะ ถึงแม้มันจะไม่ได้ดั่งใจเราแต่มันเกิดผลลัพธ์ที่ดีนะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยผลักดันมีคนคอยนับหน้าถือตามีคนให้โอกาสกับเราเพราะดาวประจำตัวได้ตาําแหน่งเป็นเทวีโชคนั่นเองและคุณอาจจะต้องระมัดระวังกับการมีปัญหากับเจ้านายสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าดาวศุกร์นั้น ็นดาวประจําตัวและมาจากเรือนอลิด้วยเข้าสู่เรือนสุภาเนี่ยจะมีปัญหามีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอ่อนน้อมถ่อมตอนนิดนึงนะออชาวพลศพเนี่ยจะมีสิ่งที่ดีในชีวิตของตัวคุณมากขึ้นและดาวผัสบดีก็โคโจรเข้าสู่เรือนกลางฟ้าหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะเพ่งเล็งและจับตาเราเป็นพิเศษนะถ้าเขาเห็นศักยภาพของเราเขาก็ช่วยเหลือดูแลกับเราดีแต่ถ้าเขาเพ่งเล็งเราเนี่ย เขาก็อาจจะแบบจับตาถ้าเราทําอะไรผิดบางทีเขาก็อาจจะกดดันคาาโทษกับเรานะครับหรือคาดหวังกับเราเยอะอะไรประมาณนี้มันเลยสร้างความกดดันให้กับตัวเราแต่เราจะประสบความสําเร็จได้นะครับด้วยความกดดันนี่แหละเราจะประสบความสําเร็จได้เพราะเราถูกกดดันแต่ใครก็ไม่ชอบหรอกเนาะมีคนมากดดันเราแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยคุณก็ประสบความสําเร็จได้นะครับมันก็แลกมาแหละไม่มีใครแบบไม่มี อะไรได้มาฟรีๆมันก็ต้องแลกกับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วนะครับเนาะไม่ต้องกังวลเพราะว่ากดดันแต่ก็ได้รับผลสําเร็จนะเออประมาณนี้ถ้าคุณใช้ความอดทนความตั้งใจและแก้ไขปัญหาที่ดีได้นะครับทีนี้เรามาดูในลักษณะของดาวรออาวหูอย่างที่บอกว่าเล็งกันกับดาวอังคารอีกสักนิดหนึ่งเนาะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเพศตรงข้ามและราหูเนี่ยเลง็งมันได้คู่ธาตุลมและมีดาวเกตเข้ามาอีก คุณต้องระมัดระวังและใจเย็นนิดนึงนะเพราะอารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ยจะค่อนข้างเวียงเวียงนะครับแล้วก็เพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้ดั่งใจไงก็เลยเวียงวีนนิดนึงอะไรประมาณนี้พยายามแบบควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไว้นะแล้วก็พยายามปล่อยใจให้เป็นอิสระอย่าไปยึดติดจนเกินไปอะไรที่มัน ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางแล้วคุณจะสบายมากขึ้นนะครับดาวองคารเนี่ยจะอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยเป็นเกษตรบดีอยู่ในช่วงจังหวะประมาณวันที่1นึถึงสิมกรานะครับหลังจากวันที่16เนี่ยดาวองคารจะย้ายไปที่ราศีธนูเป็นพบเลือนมรณะนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกรูปแบบหนึ่งความกดดันมันจะน้อยลงเพราะว่าเขาจะเดินทางมากขึ้นและเขาจะไม่ค่อยอยู่ให้เราแบบมาทะเลาะ ในความกดดันแล้วแต่มันจะเป็นการทะเลาะก,กันในเรื่องของอาจจะเป็นการทะเลาะก,กันในอยู่การอยู่ห่างไกลกันมากกว่าเนาะการลงทุนก็ระมัดระวังจะมีปัญหากับหุ้นส่วนเพราะความไม่ได้ดังใจนั่นเองก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูในลักษณะของการเงินของชาวพกศพกันบ้างดาวการเงินคือราศีเมถุนของด้วยดาวุธเลขสีได้โคจอรอยู่ในราศีมังกรช่วงแรกอยู่ในเรือนสุภาเนี่ยแปลว่าถึงแม้จะได้รับความกดดันแต่การเงินเนี่ยมีหลายช่องทางของคุณมีโปรเจกต์เยอะนะของการที่จะทําเงิน สร้างไรายได้และประสบความสําเร็จต่อยอดในเรื่องของการเงินที่ดีมากๆเลยนะครับช่วง1-12ถึงมกรานะครับดาวพุธเนี่ยเป็นการเงินเนี่ยเข้ามาเนี่ยหูคุมมีโปรเจกต์มีการลงทุนมีไอเดียมีความคิดมีการต่อยอดการเงินประสบความสําเร็จมีการเงินที่เติบโตมากขึ้นพัฒนามากขึ้นแต่ดาวพุธเนี่ยจะถอยหลังไปที่ราศีธนูเป็นภพเรือนมรณะและถอยหลังไปพักอยู่ ผักข้ามราศีอยู่ที่เรือนธนูเป็นตำแหน่งประด้วยอาทีนี้การเงินนะครับในช่วง12มกราคมเนี่ยจากที่ดีอยู่เนี่ย12มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยถึงเดือนอปลายเดือนเนี่ยจะต้องระมัดระวังเพราะดาวพุธคือดาวการเงินจากโคจรเข้าสู่เรือนมอลณะและเป็นตำแหน่งประด้วยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีก่อน ดาวพุธตกมรณะเนี่ยนะครับหมายถึงการพลิกแพลงการเปลี่ยนแปลงแปละวะ่าคุณก็จะได้ดีนะครับกับในเรื่องของการเงินที่อาจจะเป็นเงินเกี่ยวข้องกับเงินคนอื่นที่ไม่ใช่เงินของเราเราจะได้ลาบได้ผลได้ปันผลได้ส่วนแบ่งนะครับหรือได้ดีในเรื่องของสิ่งที่เสียหรือได้ดีกับสิ่งที่แบบลงทุนเอาไว้แล้วคุณก็ได้รับผลประโยชน์กอบโกลผลประโยชน์สิ่งต่างๆแบบเป็นดอกเบีย้ยต่างๆอะไรประมาณเนี้ย ไม่ใช่เงินต้นนัาเป็นเงินดอกเบี้ยนะครับที่ดีตรงนี้เป็นประแปรว่าจะได้เงินจากคนอื่นนะครับแต่มันจะได้แบบเล็กๆน้อยๆเพราะมันเป็นแค่เงินปันผลหรือเงินดอกเบี้ยที่มันไม่ใช่เงินแบบเป็นเงินต้นนะอ่ะประมาณนั้นดาวพุธเนี่ยเป็นประใช่ไหมครับอยู่ในเรือนมรณะระมัดระวังจะมีค่าใช้จ่ายสูงอาจจะมีเกณฑ์ของการที่สูญเสียเงินบางสิ่งบางอย่างไปและ พักด้วยเพราะว่าเราอาจจะต้องเรมามัดระวังการเงินที่เรากะเกณฑ์เอาไว้มันจะไม่เป็นผลไปตามนั้นเช่นบางทีเราไปดิวงานไปดิวอะไรที่มันเป็นเรื่องอไรายได้เนี่ยบางทีแล้วอาจจะมีการชะลอตัวนะครับหรือมีการแบบต้องเลื่อนไปก่อนเช่นบางคนอาจจะกู้เงินแต่สินทรัพย์ต่างๆที่เรากะเกณฑ์เอาไว้เนี่ยมันจะเลื่อนออกไปนะครับมันอาจจะไม่ได้ตามแผนที่เราวางเอาไว้ ทุกอย่างมันอาจจะผิดแผนไปนิดนึงแต่ถามว่าได้ไหมอาจจะได้อยู่แต่อาจจะต้องรอเวลารอจังหวะถามว่านานแค่ไหนคือในช่วงเดือนนีย้ยังไม่ต้องอ่ยังไม่ต้องคิดมากหลังสิบสิบสองมกราไปแล้วเนี่ยการเงินมันพักอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยแปราะว่ามันมีแต่เสียเรื่องที่ได้เนี่ยมันต้องรอก่อนนะครับมันจะต้องรอก่อนหรือเลื่อนการพิจารณาออกไปเช่อนอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดคุณจะกู้หนี้ยืมสินมาเนี่ย คุณอาจจะได้นะแต่อาจจะต้องรอเวลาหรืออาจจะต้องแบบทําธุรกรรมต่างๆนั้นต้องแบบเพิ่มเติมออกมามีในเรื่องของเอกสารต่างๆที่ต้องเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะเป็นสินทรัพย์หลักทรัพย์ค้าประกันอะไรประมาณเนี้ยเพื่อที่เราจะต้องรอการพิจารณาวงเงินอีกครั้งหนึ่งถ้าเป็นหลัง12นะแต่ถ้าก่อน12เนี่ยได้เลยนะครับหลัง12เนี่ยได้ก่อน12ได้เลยแต่หลัง12 เป็นต้นไปเนี่ย12 13 14 15ไปจนถึงท้ททายปีเออท้ายเดือนเนี่ยจะต้องรอนะครับเพราะว่ามันหยุดนิ่งแล้วนะครับการเงินต่างๆกะเกณฑ์เอาไว้เนี่ยหมือนจะได้จะได้แต่ก็ไม่ได้ปิดจ็อบต่างๆได้ยากนิดหนึ่งนะครับต้องพยายามรอบคอบเอกสารสัญญาการเซ็นการกู้กันค้ำต่างๆต้องระมาัดระวังนะครับเนาะเออประมาณนี้นะครับ และก็อาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการลงทุนร่วมกับหุ้นส่วนนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะมีปากเสียงมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นกับในเรื่องของรายได้ลาบผลนะครับการแบ่งสันปันส่วนในเรื่องของการเงินกับหุ้นส่วนด้วยเช่นกันเพราะว่าดาวพุธนะครับร่วมกับดาวองคารที่เป็นดาวแห่งการร่วมหุ้นนี่แหละมันมากลุ่มกันมันเป็นคู่ศัตรูปากนะครับคำพูดอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าระมัดระวังจะแตกหักกันกับ หุ้นส่วนกันไปก่อนนะในช่วงหลัง12มกราคมเป็นต้นไปนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานอีกสักนิดหนึ่งการงานเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสําเร็จนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะผู้หลักผู้ใหญ่นั้นถ้าดีเขาก็เห็นด้วยกับเราแต่ถ้าเขาจับตาเราแล้วเขาไม่เห็นด้วยกับเราเขาก็จะคาดโทษกับเราได้เรามัดระวังเพราะว่าเขาเนี่ยจะเหมือนแบบเพ่งเล็งกับเรา ถ้าดีเราทําผลงานที่ดีเขาก็จะให้โอกาสเราแต่เขาก็จะกดดันทํายอดกับเราบ้างแต่เราก็จะเติบโตและพัฒนาที่ดีมีโอกาสได้ตําแหน่งได้ชื่อเสียงที่ดีมีความสําเร็จกับในเรื่องของตัวตนของคุณแต่ถ้าคุณทําไม่ดีก็ระมัดระวังเขาจะคาดโทษกับคุณนะครับหรือมองแรงกับคุณหาเรื่องคุณก็ได้ดังนั้นมันก็มีอยู่สองกรณีว่าคุณทําดีหรือทําไม่ดีนะครับประมาณนี้ การงานนะครับโดยภาพรวมถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะครับแต่ทําให้เต็มที่แล้วก็พยายามแสดงศักยภาพให้มากถึงเขาจะกดดันแต่เขาก็ให้โอกาสกับคุณนะครับมีการเติบโตการพัฒนาที่ดีอาจจะมีการโปรโมทก็ได้เช่นกันแต่เขาก็จะบังคับคุณทํายอดหรืออะไรประมาณนี้บ้างเล็กน้อยก็มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์แหละก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอย่างน้อยคุณก็วินไปหนึ่งขั้นคือคุณก็ได้ตําแหน่งแหละน้อง แล้วก็ได้ความสําเร็จที่ดีแล้วนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างอิทธิพลความรักของชาวพฤษศคือราศีพิจิกของด้วยดาวคันเลขสในช่วงประมาณวันที่1นึถึงสิมกราเนี่ยดาวคันจะเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนปัตตนิและเล็งไปที่ลักคนาของคุณการที่ดาวคานเนี่ยเป็นเกษตรเล็งรักเนี่ยแปลว่าเขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนิดนึงนะครับ แล้วก็เล็งไปที่ดาวราวหูแล้วก็ดาวเกตเนี่ยจะทําให้อารมณ์ความรู้สึกของเพศตรงข้ามกับตัวคุณเนี่ยมีความเซนซิทีฟนิดนึงแล้วก็มีอารมณ์ความรู้สึกความขัดแย้งกันบ้างแต่โดยรวมแล้วตัวติดกันมากขึ้นอยู่ในสายตาของกันและกันมากขึ้นคุณต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกอย่าคาดหวังนะครับอย่าเรียกร้องอย่าทะเลาะกับเขามากจนเกินไปเพราะเขาอาจจะรุนแรงกับเรานะ เออนะครับเพราะว่าเขาอาจจะมีการตอบโต้ดุนแรงกับคุณนะเพราะว่าดาวองคารเนี่ยอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยนะครับเป็นดาวแห่งการใช้อารมณ์ค่อนข้างเยอะนะเพราะดาวองคารเนี่ยเป็นดาวาธาตุลมและดาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีาธาตุน้ําอังคารเนี่ยอยู่ในาธาตุน้ำเนี่ยมันก่อให้เกิดอ,าาอานะ่าง่ายๆคือคลื่นสึนามิเนี่ยอาง่ายๆแปลแบบนี้เลยคืออารมณ์มันมาแล้วก็ไปเลยนะเออประมาณนั้นนะครับก็จะทําให้ตัวคุณค่อนข้างมี ปัญหากับคู่ของคนหลักบ้างแต่โดยภาพรวมแล้วเขาก็ให้ความสําคัญกับคุณแหละเพียงแต่บางทีคุณอย่าเรียกร้องเกินไปอย่ามีการทะเลาะกับเขามากเกินไปอย่าตัวติดก,กันมากเกินไปอย่าใช้อารมณ์มากเกินไปอย่าเอาแต่ใจมากเกินไปนะครับทั้งหมดเนี้ยมันคือวิธีแก้แต่ถ้าคุณทําไม่ได้คุณก็ต้องระมัดระวังเพราะอะไรครับเพราะดาวังคานเนี่ยบางทีแล้วเนี้ย การที่คุณทะเลาะก,กับเขาเนี่ยดาวอังคารกาลังจะเดินเข้าสู่เรือมรนมรณะอาจจะมีการจบเลิกลากันไปได้นะครับอืมหรือทะเลาะก,กันอีกรอบหนึ่งนะเอออังคารกับพุธเนี่ยจะมารวมกลุ่มกันตรงนี้นะครับพุธกับอังคารเป็นศัตรูในเรื่องของวาจาคําพูดนะเออนะครับและอยู่ในเรือมรนมรณะระวัดระวังจะทะเลาะก,กันและจบเลิกลากันไปได้นะครับในช่วงประมาณวันที่16มกรานะครับ จะมีโอกาสเลิกลากันไปได้ถ้าวงเล็บทะเลาะเบาแหวงกันนะครับหรือมีผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ลงตัวกันอาจจะทะเลาะกันในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองก็ได้เช่นกันหรือทะเลาะกันในลักษณะของการเป็นคอมมิชกันก็ได้เช่นกันดังนั้นเห่นชาวประสบลักษณะประสบเราเข้าใจแล้วว่าดวงชะตาของเรามีโอกาสทะเลาะกันก็นิ่งๆิ่งเงียบเงียบยอมอะไรได้ก็ยอมไปเถอะถ้ายอมไปแล้วเขาโอเคมากเลยนะ ดาวองคานเนี่ยชอบอยู่อย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับชอบการที่เห็นด้วยถ้าเห็นต่างเนี่ยทะเลาะนะครับถ้าเห็นด้วยเนี่ยโอ้ยสุกปากหวานอังคารรับเอามันแปลว่าเราต้องปากหวานกับคนอังคารคือคุณนะ่ะเป็นดาวสุกไงสุกแปลว่าปากหวานเพราะาคุณต้องปากหวานแล้วเขาถึงจะดีกับคุณแล้วอยู่กับคุณดีมากเลยดังนั้นเนี่ยอย่าทะเลาะกับเขา ถ้าคุณทารลาอมีโอกาสจบเลิกลานะครับหลังวันที่16มกราคหรืออาจจะจบก่อนก็ได้นะครับแต่โดยรวมแล้วมีโอกาสจบในช่วงประมาณ16มกราคเป็นต้นไปนะระมัดระวังมากๆเลยนะครับหลัง16มกราคมนะสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด b ับส i b ์กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องบุพยาด้วยนะครับขอบคุณครับ